แม่ป้าพาทำพากินสวัสดีค่ะ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาทำส้มตำเล็บมือนางนะคะ รสชาติจัดจ้านค่ะ อร่อยมากๆ มาตำกันเลยค่ะ ใส่พริกแห้งนะคะ ใส่เยอะหน่อยค่ะ จะได้เผ็ดๆ แล้วก็ใส่กระเทียม4กลีบ แล้วก็ใส่น้ำตาลลงไปโขลกด้วยนะคะ จะทำให้พริกละเอียดดีค่ะ จากนั้นก็หั่นมะเขือเทศลงไป ใส่ลงไปประมาณ 4-5 ลูกนะคะ ตามด้วยมะกอกอีก1ลูกค่ะ ใส่ผงปรุงรสผงนัว น้ำมะขามเปียกอีก 2-3 ช้อนโต๊ะนะคะ ใครชอบเปรี้ยวชอบหวานก็ใส่ได้ตามความต้องการเลยค่ะ แล้วก็ใส่น้ำปลาร้าอีก2ทัพพีนะคะ จากนั้นก็ใส่เล็บมือนางลงไปเลยค่ะ การตำแบบนี้ต้องให้มีรสชาติที่ออกเผ็ดเปรี้ยวหวานนำนะคะ จะได้ไม่คาวค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายก็ใส่ผักชีใบเลื่อยนะคะ ใส่ลงไปแล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ รสชาติ อร่อยมากๆค่ะ มาค่ะเพื่อนๆมากินตำส้มตำเล็บมือนางด้วยกันนะคะ อร่อยแซ่บนัวค่ะ แม่ป้าพาทำพากินก็ขอขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชม ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ